สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามาตะลุยลพบุรีนะครับ ที่ดินนะครับ แปลงนี้200ไร่ฮะ200ไร่ เป็นดินดำฮะดินดำนะครับ แปลงนี้อยู่หน้าอบต.โคกเจริญนะครับ ถนนที่ท่านเห็นอยู่ด้านบน มีสายไฟฟ้าผ่านฮะ คือโคกเจริญหนองม่วงฮะ หน้าอบต.ยางโทนพอดีฮะยางโทน หน้ากว้างนะกว้างจากต้นไม้ต้นนี้เลยฮะ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง ประมาณ500 เมตรฮะ100 เมตรนู่นชนต้นตาล ชนต้นตาลนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนะ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือถนนเข้าแปลง ถนนเข้าแปลงนะครับ ที่โล่งๆอ่ะโล่งๆฮะ เลยเนินป่าตรงนี้ฮะ เลยเนินป่าตรงนี้เป็นดิน ดำดินดำ อุ้มน้ำอุ้มน้ำ เหมาะที่จะทำไร่ฮะทำไร่ นะครับ แปลงสวยแปลงสวยติดถนนฮะ ถ้าท่านดูในรีวิวจะเห็น รถ10 ล้อวิ่งเสียงรถวิ่งตลอด ติดถนนโคกเจริญ โคกเจริญหนองม่วงฮะหน้าอบต.ยางโทน นะครับไร่ละ300,000นะไร่ละ300,000ทุนใดต้องการ ที่ทำไร่ สมัยนี้ให้หาทำไร่กัญชา นะครับแปลงนี้ก็ทำได้นะ สามารถเจาะบาดาลได้ นะครับ ดินดำฮะดำปีเลยดำปีนะครับ เป็นดินภูเขาไฟฮะแถวนี้นะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมฮะสี่เหลี่ยม200 ไร่ฮะ200 ไร่ นะครับ สนใจใต้คลิปก็ทักทายมาใต้ คลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับทิ้งเบอร์ไว้ให้ โซน สระบุรี ลพบุรีนครนายก ทุนใดจะหาที่ดินแปลงใหญ่ๆนะครับ ทัก ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆมา ทุกคลิปผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ติดต่อมาได้ติดต่อมาได้นะครับ ฝ่ายคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับแปลงนี้นะครับ200 ไร่ไร่ละ3 ล้านเอ้ย พูดผิด300,000 300,000ฝ่ายคลิปฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ